สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง9356เกมนะครับและทุกท่านกำลังเกิดเกม Marvel s u p e r w a r Hero g a m b i t เ yeah. ยอค่อนข้างเป็นเมนนะครับผมเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในโหมดจัอันดับนะครับก็ <a> จะเล่นฮีโร่แบบจริงจังนะครับผมไม่ค่อยเล่น จะไม่ค่อยเล่นฮีโร่ที่เราไม่ค่อยถนัดกลางฟรีนะเคลียร์กลางก่อนไหมตอนนี้ผมอยู่ล่างกับโปรเฟสเซอร์เอกนะครับแล้วก็เบสปลากลางก็สตอมนะครับ <a> ไม่ถึงนิดเดียว happy new year y'all Rally your defense enemy hero missing pick a card Gonna cut with... KO. happy new year y'all <laughs> okay there's <laughs> <Deux. laughs> <Deux. laughs> yeah. win of the year hey. oh ทีมเล่นดีนะครับฮีโร่แกมบิดนะครับเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างแบบว่าดีมากครับจะเข้าจะออกจะทำอะไรนี่แบบว่าสกิลหนีเขามีค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคสตอมได้นะผมอุย้ยเบิร์กเบิร์กเกมนี้ โอ้โหอันติอันติออกไม่ทันครับถ้าอันติได้นี่เมื่อกี้นี่น่าจะรอดอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร โอเคครับสกอร์ตอนของผมตอนนี้ก็ฆ่าไปสี่ตายหนึ่งแอซิดหนึ่งนะครับผมสกอร์โดยรวมที่หกตอนหนึ่งนะครับผมโอเคได้อยู่ครับเรายังมีนติอยู่ card succumbs. party. An Get enemy เรายังประมาทไ,ไม่ได้นะครับฝั่งนู้นเขาก็มีวอลแมชชีนคนรับวอลแมชชีนเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผม Happy New Year, y'all! Rally your defense. Huh. Pick a card. An ally <laughs> has overcome. Happy New Year, y'all! Huh. Support has arrived. ถ้าเข้าถึงตัววอลมชินมันก็ไม่แน่ห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราเข้าไม่ถึงนี่ก็งานหยาบโอเคสตอมได้นะผมเอ้า สตอมก็ตายจากเราไปเราไมเทมตีเร็วแล้วนะครับโอ้สตอมหลุดอีกแล้ว Happy New Year Sealing you in. Here comes Ribbon. Pick a card. My soul hey, <laughs> Happy New Year, y'all. Huh. Your luck just ran out. Okay. Card party. ก k e a b r ล a k กลับบ้านไปเติมเลือดก,ก่อนครับผมทีมเราจะเอาเซอร์หรือยัง โอเคให้เขาไอ้นี่ไปก่อนผมจะไปดันล่างก่อนครับเกมชนะก่ป้องครับ กดอันติแล้วนะครับแต่ก็ไม่ทันไม่เป็นไรครับได้มาตัวหนึ่งตัวสองตัวโอเคตอนนี้กับตันโอ้โหถอยก่อนไหมหรือว่าเอาไหวเฮ้ไหวไว้

โอ้โห,โ,โ,หโดนอีกแล้วโดนก่อนนะครับแน่ฉลาดจริงๆคิดเอาไว้อยู่แล้วครับแต่คิดว่าอันติเอ,อ้ยเอา้าเกิดอ,อะไรขึ้นเอาแล้วครับ แล้วน่าจะได้ป้อมล่างนะครับผมคีปล่างชนแล้วโอ้โหเรียบร้อยเขาได้แล้วโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยแย่ละเริ่มเริ่มเลเทแล้วครับเริ่มเลเทแล้ว เรามาดูของฝั่งเราฝั่งนู้นก่อนดีกว่าโอเค okay, ครับสงสัยต้องระวังแล้วเอางลไโปรเฟสเซอร์ด้วย เอาแล้วร <over> ูเกมเริ oh, year, ่มเปลี่ยนแล้วนะครับนล้วว่าไงครตามครับอย่าโดนก่อนขอแค่อย่าโดนก่อนคุณก็จะ มีชีวิตที่ดีขึ้นครับเห็นมิดอยู่นะครับระวังเ ต้อจไปดันบนก่อนนะครับเอาป้อมก่อนดู party favors You have w e a k You have weakened, can't defend. I'm gonna have gone here, chump. Look here. My soul will cleave your soul. Assemble. Gonna cut loose. Happy New Year, y'all. Dealing you in. Enemy hero misses. Cool. Pick a card. อ๋อโหไม่ทันอันติลากอันติไม่ทันแล้วครับฝีมือตกไปเยอะอันติเปรี้ยงเอาแล้วเย้ครับมาตอนนี้สกอร์ผมที่ฆ่าไป13ตาย5สซิส s t 3นะครับ สกอร์โดยรวมที่21ต่อ19นะครับผมป้อมเราค่อนข้างนำอยู่นะครับ <Yes. S 1> แต่ว่าฝั่งนู้นแคลลี่เองอะไรเอ่ยก็เริ่มมีของนะครับเราต้องระมัดระวังสกาเลตเป็นอะไรที่แรงมากนะครับตอนนี้วอลเมชีนก็นแรงเหมือนกันครับเหนื่อยจริง Oh. Hey, stop. Pick a card. Hmm. An ally is overcome. Let have huh? I rise in fire. Happy New Year, y'all! What is mine? Here comes Remy. Cool. Retreat. You're out. Assemble. Ready. Gonna cut loose. An ally Here comes ribbon. An enemy succumbs. Hikakan. An ally is overcome. An e n e m y s succumb. <a> I said freeze. <P ond. S 1> oh ho <Over. S 1> อันติไม่ขึ้นจริงครับได้สกาเลตก็จริงแต่อันติไม่ขึ้นเลย โอเคเดี okay, e me, finger, mm ๋ยวผมลองปรับเปลี่ยนของนะครับเราก็ไม่รู้ว่ายังไงลองดูครับผมดาเมจแปดร้อย ยัเงเปลี่ยนได้อยู่นะครับไม่เป็นไรลองดูผมก็ไม่มั่นใจครับว่าดีไม่ดีลองดูนะครับ amazing โอ้โหไม่ไหวเมื่อกี้เห็นเหมือนทีมเราจะมาแต่ก็ไม่มาครับอ,อ,มอ,มอ,มอืมเมก้าร้อยก็ mm. น่าจะโอเค defenses are breaking. ฝั่งนู้นเขาแบบตัวเคียร์คีปเยอะมากนะครับทั้งสกาเลตเอ้ยวอร์ไมชชีนไอส์แมนก็เคลียร์ไวนะครับผมก็ต้องรอดู Comes Happy New Year, y'all. I rise in fire to claim That's what that. is mine. My sword will cleave your soul. Pick a card. Dealing you in. Nice assist. โอเคครับจบได้แล้วไปจบมาครับเรามาดูคะแนนโดยรวมดีกว่า ผมได้ V.P. ครับท่านขอไลฟ์ทีมครับโอเคครับทุกท่านคะแนนผมก็16.4นะครับสกอร์ผมก็คือค่าไป19ตาย7แตะ15นะครับผมโอเคครับทุกท่านหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ